สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Jane Komsan Channel ครับผม โอเค
Yeah!
ก็อย่างที่นัดกันไว้นะครับที่บอกว่าจะมา เรียกว่าอะไรท่านบอกว่าวิธีเข้าแอป Face Play เข้ายังไงออกยังไงลบยังไงลบรูปอะไรยังไง แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าเข้าได้ มีจำนวนจำกัดไหมใช้ เรียกว่าใช้เป็น Account ตัวไหนใช้ได้บ้าง แล้วก็เสียตังค์อะไรยังไงอ่ะโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับวิธีแล้วก็วิธีเข้าวิธีออกต่างๆแล้วก็ว่ามีตัวไหนเสียตังค์บ้างไม่เสียตังค์บ้างแล้วกันนะครับอ่ะ โอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำตามผมเลยแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผม อันนี้ผม ใช้เป็นiPhone นะครับ 7 plus โอเค ก็ง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้ด้านข้างให้ผมให้ <laughs> ทุกคนได้ดูกันว่าทำยังไงบ้าง ขั้นแรกนะครับเปิดหน้าจอขึ้นมาครับผมแล้วก็เข้าไปที่แอปเลยครับอ่ะคลิกเข้าไปเลยเป็น แอป Face Play นะครับ ตัวนี้มันขึ้นมานะครับให้เรา ดูรูปวิดีโอต่างๆแล้วก็ ง่ายๆนะครับการเช็คดูง่ายๆว่าตัวไหนเสียตังค์ไม่เสียตังค์นะครับ คือตรงที่จะมีรูปเพชรสีขาวๆตรงมุมด้านขวามือของเรานะครับคือตัวนั้นคือให้เสียตังค์นะครับ นะครับเนี่ยเห็นไหมเหมือนชุด ขาวชุดอะไรตรงนี้ก็เสียตังค์หมดเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยชุดเขียวเนี่ยอันนี้ไม่เสียตังค์เสื้อกล้ามเนี่ยใส่เสื้อกล้ามไม่เสียตังค์ครับแล้วชุดแดงชุดดำเนี่ยไม่เสียตังค์ เนี่ยชุดดำนี่ก็ไม่เสียตังค์นะครับ เดี๋ยวผมจะขีดไว้ เนี่ยเหมือนชุดดำที่เต้นอยู่เนี่ยก็ไม่เสียตังค์นะครับอันนี้ โอเคนะครับก่อนเล่นเราต้อง สมัคร Account ก่อนเราจะ กดตรง เป็นรูปขีดนะครับตรงขีด 3ขีดอยู่ด้านมุมขวามือสุดมุมขวามือสุดนะครับเราจิ้มเข้าไปเลยครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราสมัคร Account นะครับเหมือนใครมี Facebook ใครมีGoogle Mail หรืออาจจะเป็นAccount ของ Apple ก็เลือกเข้าได้ตามใจชอบเลยนะต้องจำรหัสให้ได้ด้วย <laughs> เหมือนผมเอาง่ายๆแล้วกันนะครับผมจะเชื่อมกับเป็นConnect กับ Google แล้วกันนะครับ Google ผมเข้าไปแล้วมันจะกดว่า Face Play ต้องการใช้ ของ Google ไหมนะครับนะก็คือต้องได้รับอนุญาตจากเราก่อนถึงจะเข้าไปได้นะครับเราก็ดำเนินการต่อครับกดครับ คลิกเข้าไป ให้เลือกบัญชีนะครับบัญชีไหนที่ เรียกว่าเข้าได้ ผมคลิกเข้าไปเลยเป็นบัญชี สีดำเมื่อกี้ เข้ามาหน้านี้ ง่ายๆ ผมแนะนำก่อน ไปเข้ารูปเรานะครับไปเข้ารูปเรา เอารูปเรามาสักรูปผมเอาเลือกรูปเดิมจากคลิปที่แล้วที่ผม บอกไว้นะหน้าสะอาด คิดว่าหน้านี้น่าจะสวยสุดนะรอบนี้ผมมาสอนแบบคือจบเลยแล้วกันนะครับคือเข้าออกเลย คลิปที่แล้วน่าจะไม่จบก็เลยต้องขออีกคลิปหนึ่ง โอเค เรากดมาที่หน้านี้แล้วนะครับก็ เราเลือกไปสักรูปหนึ่งนะครับ ผมเอาเป็นผู้ชายแล้วกันนะครั้งที่แล้วผมพอดีเอาผู้หญิงดีกว่าผู้หญิงนะ เลือกผู้หญิงดีกว่า มันดูแบบ อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตัวเองเป็นผู้หญิงแล้วเป็นยังไง เราเลือกมาหนึ่งคลิปครับเข้ามาปั๊บผมจะเอาเป็นรูปผู้หญิงเสื้อสีแดงนี้แล้วกันนะครับมันไม่มีรูปเพชรก็คือไม่เสียตังค์แน่นอนคลิกเข้าไปครับ พอมาหน้านี้ เขาบอกว่าให้ add เฟกหน้าของเรานะครับก็คือโครงหน้าของเราเรากดบวก ตรงนี้ไปคือให้เลือกรูปกล้องกับรูป ในอัลบั้มของเรานะครับแต่ผมก็คือมีรูปอยู่แล้วผมเลือกเป็นอัลบั้มแล้วกัน ทีนี้ก็เลือกเข้าไปปั๊บผมเลือกรูปแรกครับ กดเข้ามา confirm คือกด confirm นะครับก็รอ รอขอประมวลผลแป๊บหนึ่ง นะครับ add ไปเรียบร้อย ทีนี้ถึงขั้นที่จะเอาหน้าเราไปใส่ในแอปหรือในวิดีโอไปที่เรียบร้อยก็คือกด start กดเลยครับตอนนี้ก็รอนะครับรอ
วิธีทำกำไรแล้วถอนจาก Olymp Trade โดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่น
อาจจะมีโฆษณา ขึ้นปกติครับ
ผมฝากเงินไปที่ส่วนฝากเงิน
รอแป๊บหนึ่ง
แล้วเลือกวิธีที่สะดวกที่สุดผมเพิ่งฝากเงิน 19 ดอลลาร์เพื่อการ
ครับรอแป๊บหนึ่งแล้วกดกากบาทออกก็ได้ครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้เราก็ต้องรอกากบาทออกด้วยนะ เราพยายามอย่าไปกดออกกากบาทขึ้นปั๊บเรากดออกปุ๊บ ตอนนี้แอปกำลังทำงานอยู่นะครับ จะเอาหน้าผมไปใส่ วิดีโอ ผู้หญิงชุดแดงคนนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง จ้าเอ๋มาแล้วครับ
Oh no!
มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ นี่นะ วิธี save หลายคนบอกว่าทำยังไง มันจะมี save เป็น WhatsApp อะไรเอาง่ายๆเอางี้ก่อนแล้วกัน เรากด save อันแรกเลย กดปั๊บขึ้นอย่างนี้แปลว่า กำลัง save อยู่ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยครับไม่ต้องตัดภาพไปให้มันขึ้นให้สุดเลย ขึ้นให้สุดเลยปั๊บ อันนี้คือไปอยู่ในอัลบั้ม รูปของเราแล้วผมลองกดออกดูนะครับ กดออกไปดูว่ามันเข้าอัลบั้มจริงหรือเปล่า รูปภาพ มาแล้วครับ มาอยู่จริงครับ มาอยู่ในอัลบั้ม เห็นไหม รูปเต็มเลย อันนี้คือรูปเต็มเลย
Oh, come on.
โอเคนะครับ อันนี้ผมกดออกปุ๊บ มาที่แอปคืน สมมุติว่าเรา อยากทำรูปอื่นต่อ เราก็มาเลือก รูปอื่น สมมติผมจะทำเป็นผู้ชายสักรูปหนึ่งนะโอเคนะ ผู้ชายสักรูปหนึ่ง ผมจะเอารูปนี้ เอารูปนี้นะครับ พอเราได้หน้าเราอะไรเราเสร็จทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับ กดสตาร์ท กดสตาร์ทนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง
วิธีทำกำไรแล้วถอนจาก Olymp Trade โดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่น
มีโฆษณาเหมือนเดิม
ผมฝากเงินโดยไปที่ส่วนฝากเงิน แล้วเลือกวิธีที่สะดวกที่สุดผมเพิ่งฝากเงิน
รอขึ้นกากบาท
19 ดอลลาร์
กด ตัวที่2ก็ต้องรอกากบาทครับ แล้วกด ออก โอเค ก็คือคลิปนี้ผมจะเป็นรูปที่2แล้วนะ ไปเป็นวิดีโอที่2แล้ว เป็นวิดีโอที่2ที่ตอนนี้ก็รอ ผมก็ทำได้ครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่มีปัญหาเลย ก็คือขึ้นมาหน้านี้แล้วปั๊บ เราสามารถกดเซฟกดเซฟปั๊บ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ก็คือรอมัน เอาวิดีโอไปเก็บไว้ในเครื่องเรา รอแป๊บนึงครับ รอแป๊บนึงนะครับ เซฟไปเรียบร้อยครับผมก็คือเซฟ วิดีโอไปที่เครื่องเราไปที่เรียบร้อย ผมก็จะได้หน้านี้มาไปเรียบร้อยไม่เชื่อ หรือยังไงก็ผมเข้ามาปั๊บ มาดูที่อัลบั้มผมขึ้นมาไปเรียบร้อยครับ ผมก็จะเห็นนะนี่คือรูป หล่อเหมือนกันนี่หว่า <laughs> หล่อไหมหล่อไหม โอเคแล้วกันกลับไปที่แอปคืน ขั้นตอนต่อไปคือผมจะไปสอนเอาออกแล้วนะ ผมจะไม่สอนแล้วนะตรงนี้ก็คือง่ายๆ ตัวที่มีรูปเพชรคือเสียตังค์ ตัวที่ไม่มีรูปเพชร ก็คือเล่นได้ฟรี ต่อไปครับอยู่หน้านี้แล้วขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการออก Account นะครับหรือ Account ออก กดไปที่ตรงจุด ไม่ใช่จุดดิตรงขีดนะครับ ตรงมุมขวามือสุด คลิกครับ3ขีดนี้นะ แล้วมันจะมีรูปเราค้างอยู่ใช่ไหมครับ เรากดที่รูปเรา ค้างไว้ แล้วก็มากด delete ลบรูปเราออกก่อนนะครับโอเค รูปเรามี 10-20 รูปก็ลบออกให้หมด ต่อไปออกจาก Account นะครับ ก็คือง่ายๆ นับเลยครับ มันจะมี Account Safety นะครับเรากดปั๊บ มันบอกว่า delete account หรือ delete บัญชี ลบบัญชีกดปั๊บ next เลย ผมจะออกนะครับจาก account ตัวนี้เลยมันแจ้งเตือนโอเค ถูกต้องทุกอย่าง ไม่สามารถที่จะโอเค เรากด delete เลยครับ delete account แล้วก็ delete ปั๊บแค่นี้ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราออกจากแอปนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือเช็คง่ายๆ กดไปที่ขีด 3 ขีดตรงนี้ปั๊บมันให้เข้าใหม่โอเคนะครับ ถ้าเข้าใหม่ก็กดเข้าไปเลยครับ ตัวไหนก็ได้เหมือนอย่างนี้ใช้บัญชีเลยครับ เข้าไปใหม่เลยแค่นั้นเอง ขอแค่คุณออกจาก Account ก่อนนะครับ หรือลบออกนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หลายคนบอกว่ากลัวนู่นกลัวนี่ กลัวปลอมนู่นปลอมนี่อะไรเงี้ย ก็ทำอย่างนี้ตามเหมือนผมเลยนะครับยังไงก็น่าจะโอเคกันแล้วล่ะนะครับ ถ้าอยากเสียตังค์นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มันก็มีบอกเนี่ย คือหน้านี้เลยครับ มี 1 สัปดาห์นะครับมี 1 เดือนนะครับราคาก็ตามนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยเสียตังค์ อันนี้คือเล่นได้ทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นไม่ได้โอเคโอเคแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากมายนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ทุกการติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับนะ ก็อีกหนึ่งช่องทางด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้านะครับ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเรียกว่าให้กำลังใจกันได้นะครับนะโอเคแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ